สวัสดีครับพบกับช่องถาวร ออนทัวร์ครับมื้อนี้ที่พามาเบิ่ง การเจริญเติบโตของ หญ้าเนเปียครับผม ช่วงนี้ก็โรคโควิดนะครับเนาะก็บ่ไปหางัวหาหยังครับผม กักตัวอยู่ในบ้านโดนแล้วครับผมเพราะว่า โรคนี้ระบาดครับก็เลยต้อง อยู่ในแปลงหญ้าครับผม ก็สิมาเว้าเรื่องแปลงหญ้าครับผมหญ้าเนเปียครับผม การเจริญเติบโตของหญ้าเนเปียครับผมสิบอกถึงเรื่องนี้ครับผม การเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังครับต้องมีแปลงหญ้าครับหญ้าที่มี ปริมาณหลายครับ ให้ปริมาณหลาย ต่อการเลี้ยงที่เพียงพอครับต้องหญ้าเนเปียครับ แต่ว่าหญ้าเนเปียนี่ ได้สำหรับการกินสดครับกับการหมักสองอย่างครับ บ่สามารถเอาไปเฮ็ดแห้งได้ครับผม เฮ็ดแบบตากแห้ง หมักแห้งมาให้งัวกินบ่ได้ครับ หญ้าเนเปียก็คือได้ส่ำนี้นะครับเนาะ ผมสิไล่เบิ่งการเจริญเติบโตครับผม นี่ครับ หนึ่งมือครับนี่ครับ ตัดออกมาตัดต่อเลยครับ นี่ครับผม ตัดออกมาครับ มือหนึ่งออกมาได้ส่ำนี้ครับผม ที่บ่ตัดไกลครับนี่ ผมเลี้ยงงัวตัวเดียวครับ ตัวอื่นผมเอาไปมัดครับเรากลับบ้านแล้วผมก็ดีเอามากินหัวอาหารครับตัวอื่นครับ ผมเลี้ยงงัวตัวเดียวครับช่วงนี้ครับเพราะว่าหญ้าผมบ่พอครับผมช่วงแล้งนั่นครับ หญ้าเนเปียกะ บ่พอกินครับเพราะว่ามันใหญ่ยากนิดนึงครับแต่ว่าถ้าเจอฝนมาสองรอบครับ ใหญ่เร็วผิดหูผิดตาครับผมครับ ใหญ่เร็วผิดหูผิดตาครับแต่ว่าก็ มันก็คือมันเบิดนะครับเนาะก็คือบ่เพียงพอครับ แต่ว่าหญ้าหน้าฝนนี่ใหญ่เร็วแท้ๆครับผม ผมก็ไล่มันครับ หนึ่งมือครับ มันก็สิบ่ยาวปานใดครับหนึ่งมือครับ นี่ครับคือผมตัดแค่สองแถวครับผม เห็นไหมครับผมส่องระยะไกลเห็นไหมครับ หนึ่งมือครับจากนั้นครับครับมาเดี๋ยวสิเลี้ยวมานี้นิดนึงครับ หนึ่งมือครับ นี่ครับ อันนี้2มือครับ มือที่สอง สองมือก็สิป่งนิดนึงเลยนะครับ สองมือเขาสิป่งหน่อมาแล้วครับผม นี่ครับผม ผมก็สิแนะนำว่าถ้า ตัดใหม่ๆครับ ตัดมือแรกเรา ต้องเฝ้าหว่านปุ๋ยครับบ่ซั้น เขาสิออกหน่อจั่งซี้มาครับผม เขาสิใหญ่เร็วครับ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่เร็วครับหญ้านี่พันธุ์นี่ครับผม 3 มือออกมานี่ใส่ปุ๋ยสิบ่ได้เลยครับ เพราะว่า ตัดรอบแรกครับผม ตัดไปเลยครับ ตัดเราใส่ปุ๋ยห้วยหนาๆไปเลยครับ มือสองครับ ผมนี่ต่อเลยครับ มือที่สามครับนี่ครับ เห็นไหมครับสิบ่ไกลกันนะครับ นี่ครับมือสามครับ ออกมาระยะนี้ครับผม นี่ครับช่วงนี้ครับ นี่ครับมือสามครับเห็นไหมครับให้ครับอันนี้ที่เป็นมือที่สี่เลยครับนี่ครับ อันนี้มือสามครับระยะมือสาม นี่ครับ มือที่สามครับเห็นไหมครับ ออกมาทุกนอเลยครับ มือที่สามครับ เห็นไหมครับ มือที่สามออกมาทุกนอครับ มือที่สี่ครับ นี่ครับ มือที่สี่ก็คือซุ้มนี้ครับ มือที่สี่ การตัดแต่ละมือบ่เปลืองครับ เพราะว่า หญ้า ถ้าหน้าฝนมาครับ กิน ว่ากินตัวเดียวนี่ บ่ทันครับ1ไร่ครับตกประมาณ แม่ติดลูกครับ4โตครับผม4โต ก็ยังเลี้ยงในคอกสำบายครับผมบ่ต้องออกไปข้างนอกครับ เบิ่งการกินหญ้าเบิ่งอิหยังของ งัวไปครับผม ก็ อย่าเพิ่งไปเลี้ยงหลายครับ ถ้ามีแปลงหญ้าไว้ก็เลี้ยง2แม่ติดลูกไปก่อนครับผม ก็บ่ต้องออกไปเลี้ยงอย่างลำบากลำบนครับเอาแม่ใหญ่ๆครับผม ถ้าแม่น้อยกับเขาบ่กินหลายเลยครับถ้าแม่ตัวน้อยครับแม่พันธุ์ตัวน้อยก็ เลี้ยงจัก3แม่4แม่ก็ได้ แต่ว่าคันว่าพวกโครงสร้างใหญ่ๆครับจั่งลูกกระทบจั่งซั้นครับ เขาก็สิกินหลายครับผมแต่ผมเลือกลูกกระทบมาครับ นี่ครับมือที่4ครับฮอดนี้แล้ว มือที่5ครับมือที่5จากหันครับ มานี่ครับมือที่5เห็นไหมครับ มือที่6ก็แตกต่างแล้วครับครับใหญ่ขึ้นครับ มือที่6ครับผม มือที่6ครับ เห็นไหมครับ ฮอดหันครับมื้อที่6ครับ กสิไกลนี่ครับช่วงนี้ฝนมันไม่ตกนะครับช่วงนี้ครับ นี่ครับปริมาณก็ตัดหลายเดี๋ยวครับมื้อที่6อันนี้ก็สิบ่ใหญ่เพียงครับไก่จิกครับไก่จิก ผมมีตัด3แถวครับ3แถว1 2 3ครับผมมีตัดทู3แถวไปครับ นี่ครับมื้อที่6มื้อที่7ครับ มื้อ7จะจากหัน มาฮอดนี้ครับ เป็นมื้อที่7ครับ อาจสิซิกแซกแน่ครับ มื้อที่7ครับ มื้อที่8ครับ เบิ่งการเจริญเติบโตครับมื้อที่8 8นี่ครับมื้อที่9ครับผม สรุปว่า9มื้อครับผม นี่ครับมื้อที่9การเจริญเติบโตเขาอยู่ รุ่นนี้แหละครับ นี่ครับ9มื้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ9วัน การตัดของผมนะครับการตัดของผม นี่ครับ ผมมีตัด ติดพื้นเลยครับผม ตัดติดพื้นเลยครับนี่ครับ ตัด ให้ติดพื้นครับตัดติดพื้นได้อย่างดีครับ ถ้าตัดสูงๆไว้จังซี่ จังซี่จังซี่ไว้เขาสิขึ้นหัวครับ เขาสิขึ้นหัวขึ้นโคนครับเขาสิ สมมุตินะครับเขาสิ มาแตกหัวแตกกออีแถวนี้ครับ เรามือต่อมา เสียให้ตัดยากครับผมบ่สามารถตัดได้ครับผม อย่าเฮ็ดจังซั่นนะครับตัดให้จำนะครับเขาสิสร้างกอขึ้นมาใหม่ของเขาครับเขาสิสร้างกอขึ้นมาเองครับ จังผมตัดจำๆครับ นี่ครับ เขาสิสร้างกอแตกกอขึ้นมาเองเขาครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ สร้างกอขึ้นมาใหม่เพียบครับนี่อันนี้ จังซี่ลักษณะนี้สิแข็งแรงครับ แข็งแรงกว่า ที่เราสิไปตัดสูงๆครับผม ตัดสูงๆก็ขึ้นหัวเร็วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเรียนรู้ของเรื่องหญ้าเนเปียครับผมก็มักก็กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ก็ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ก็เบิ่งความรู้ของหญ้าเนเปียไปนำกันครับมื้อนี้ครับ เอาละครับเนาะฮอด การตัดแล้วครับ ตัดปุ๊บนี่ครับ มือแรกมือสองบ่ให้เกินครับ ถ้ามีเวลาครับ ตัดปุ๊บก็เอา ปุ๋ยขี้งัวมาโรยเลยครับโรยบึ้มๆๆไปเลยครับเพราะว่าเขาบ่มียอดปงครับเนาะ นี่ครับ เขาบ่มียอดปงออกมาครับ ถ้าบัดนี้เรา เลยสองมือไปแล้ว เรามาหว่านครับนี่ครับ เราเอาปุ๋ยมาเทบึ้มๆๆไปครับยอดเขาสิหักครับผมเพราะว่าเขาออกยอดมาแล้วครับ เห็นบ่ครับมือที่สามครับ นี่ครับ ยอดเขาสิโป่งออกมาเบิดแล้วครับ เอาขี้งัวเทลงไปครับหักเลยครับ ก็เสียดายครับผม ก็บ่ให้เกินสองมือครับก็ โรยปุ๋ยขี้งัวลงไปเลยครับ มื้อนี้ก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รับชมจนจบครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ